นิทาน เรื่อง ความโชคดีของเด็กหญิงแก้ว ถนนเส้นหนึ่ง มุ่งหน้าไปทางสวนผักออร์แกนิก ถนนเส้นนั้นมีก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่ง ซึ่งผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา ก็เดินผ่านไปได้ปกติ แต่วันนั้นแก้วพาสุนัขตัวโปรด เจ้าขนุนไปเดินเล่นแถวสวนผัก เมื่อเดินผ่านทางที่มีก้อนหินขวางทางอยู่ เด็กหญิงแก้วไม่ทันได้ระวังจึงเหยียบก้อนหินเข้าไป ทำให้เธอได้รับบาดเจ็บที่เท้าอย่างหนัก เด็กหญิงแก้วเมื่อลุกขึ้นมาได้แล้ว หลังจากล้มลงไป เหตุเพราะเหยียบก้อนหิน เธอจึงใช้มือขุดนำเอาก้อนหินออก จนมือของเธอเต็มไปด้วยเลือดชุ่ม โดยมีเจ้าสุนัขของเธอ เจ้าขนุนได้ช่วยเธออีกแรง ทั้งเด็กหญิงแก้วและเจ้าขนุนไม่มีทีท่าว่าจะละความพยายาม แม้เลือดจะออกเพียงใด ก็ขุดจนหินนั้นออกไปได้ เมื่อเธอมองลงไปที่รูกลับพบทองคำแท่งเป็นจำนวนมาก เด็กหญิงแก้วและเจ้าขนุน เมื่อพบว่าในรูที่ขุดนำหินออกมานั้นมีสิ่งมีค่าอยู่ จึงพากันดีใจ และนำทองคำแท่งที่พบไปช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวของเธอ ทำให้ครอบครัวของเด็กหญิงแก้วและเจ้าขนุนสุนัขตัวโปรด มีฐานะทางบ้านที่ดีขึ้น และยังทำให้เด็กหญิงแก้วได้รับข้อคิดในความมุ่งมั่น ตั้งใจ และความเพียรพยายาม ว่าหากเราพยายามทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างตั้งใจ ผลลัพธ์จะออกมาดีเสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น